สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Peach Eternal นะครับ ในวันนี้เราก็จะมารีวิว Gunpla High Grade Unicorn Gundam Destroy Mode Pearl Clear Color นะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาลองประกอบดูนะครับว่าเจ้า ยูนิคอร์นตัวนี้เนี่ย มันมีความแตกต่างยังไงกับ High Grade Unicorn Gundam ตัวปกตินะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยครับสำหรับภายในกล่องนะครับ ก็มีเป็นแผง runner นะครับ สีต่างๆดูใกล้ๆกันนะครับ ซึ่ง ความพิเศษของยูนิคอร์นตัวนี้เนี่ยก็คือ สีนะครับ ก็เป็นสี clear color นะครับ พวกแผงสีเทาอะไรเงี้ย สีเหลือง สีน้ำเงิน อันนี้แผงสีแดง Psycho Frame นะครับ เห็นไหมครับ มีความพิเศษยังไง มันมี glitter นะครับ มี glitter อยู่ข้างในนะครับ เป็นผงกากเพชรอะไรอย่างนั้น มีซองแรก ต่อไปเป็น ซองแผง runner สีขาวนะครับ อันนี้แผง PC นะ เป็นสีแดง นี่ตัวเกราะของยูนิคอร์นนะครับ ก็จะเป็นสี pearl สีไข่มุกนะครับ มันก็จะมีความแบบมันวาว นี่สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ ดูซองต่อไป อันนี้แผง A นะครับ แผง multicolor นี่เห็นไหม เขาเป็น สีเหลืองใสนะครับ แล้วก็พวกข้อต่อต่างๆ นี่มีชิ้นเท้า ชิ้นส้นเท้า อ๋อ นี่ชิ้น backpack โอเค ดูซองที่เหลือนะครับ อันนี้ก็เป็น แผง C นะครับ ก็น่าจะเป็นพวกชิ้น แขนขาอะไรเงี้ยที่มันซ้ำกันนะครับ มี C1 C2 ต่อไปก็เป็นคู่มือนะครับ Unicorn Gundam Destroy Mode Full Psycho Frame Prototype Mobile Suit นะครับ มีสเปค มีรูป ขนาดความสูงน้ำหนัก Pilot อะไรนี้ก็ว่ากันไป ด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นให้ดูมุมต่างๆอะไรนี้นะครับ ภาพรวมประวัติพอสังเขป แล้วก็ มีโทนสีให้ สำหรับ ใครที่อยากจะเอาไปทำสีเพิ่มนะครับ ข้างในก็ ไม่มีอะไร ก็มี ดักบินนะครับ บานาดลิงก์ อันนี้ก็เป็น แผงทั้งหมดที่ จะประกอบกันนะครับ ก็มี ไม่เยอะนะ มี6แผงเอง ก็ คาดว่าจะ ประกอบง่ายแหละ มันก็ระดับ High Grade นะครับ เหมาะกับ เพื่อนๆมือใหม่อะไรอย่างนี้ที่อยากจะ หัดประกอบ อะไรก็ว่าไป โอเคครับ เราก็ประกอบกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับตัว Unicorn Gundam นะครับ แล้วเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ นี่นะครับ พลาสติกเป็นสีขาวเป็น pearl นะครับ สีไข่มุก ส่วนตรง Psycho Frame เนี่ยก็ จะมี glitter อยู่ข้างในนะครับ สวยงามทีเดียว โอเค ดูตามส่วนต่างๆนะครับ นี่ตรงเท้านี่จะเป็นสีน้ำเงินใสนะ จะเห็น glitter ชัดเลยนะครับ หัว แต่ตรง ชิ้นสีเหลืองตรงเขาเนี่ยไม่มี glitter ข้างในนะก็ไม่เป็นไรครับ ก็ ยังโอเคอยู่ ถ้ามาดูด้านหลังครับ นี่ตรง backpack เนี่ยโอ้ตรง backpack เนี่ยผมว่ามันสวยมากเลยนะมันสีมันตัดกันดีมาก โดยภาพรวมนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ ข้อต่ออะไรก็ แข็งแรงดีนะครับ ก็อาวุธในกล่องที่แถมมาให้ก็จะมี เป็นชิลนะครับ โล่ของ Unicorn Gundam นี่เห็นไหมโอ้ นี่ อันนี้นี่เห็น glitter ชัดเลยนะครับ สวยมาก นะ โอเค ส่วนอีกอันนึงก็คืออาวุธหลักของเรานะครับ Beam Magnum นะฮะ สุดยอดอาวุธ อานุภาพสูง ยิงแค่เฉียวๆ mobile suit ก็บึ้มแล้วนะครับ ก็เป็น clear color นะครับ ใส ซึ่ง Beam Magnum เนี่ย ผม อยากให้เพื่อนๆระวังหน่อยก็คือตรงนี้นะครับ ส่วนที่เชื่อมกันระหว่างตรงเนี่ย ตรงปากกระบอกกับตัวปืนเนี่ย ตรงนี้นี่คือบอบบางมากนะครับ ถ้า ใครเผลอออกแรงมากไปหรือว่าผิดองศานิดเดียวเนี่ย หักได้ง่าย ๆเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยอยากจะให้ระวังไว้ นอกนั้นก็ ไม่มีอะไรครับ แข็งแรงปกติดีนะครับผมไหนๆแล้วนะครับ เราก็จะมาเปรียบเทียบกันเลยนะครับ ระหว่างตัว ปกติกับตัวสี Pearl Clear นะครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้าง โอเค เดี๋ยวมาดูตัวปกติกันก่อน นี่นะครับ อันนี้เป็น High Grade สีปกติเลยนะครับ ที่มีวางขาย ทั่วๆไปนะครับผม ก็สวยงามนะ ตรงปืนเนี่ยของตัวนี้เนี่ยผมทำหายไปแล้วเลยเอาของยูนิคอร์นตัวอื่นมา แทนไปก่อนนะ <laughs> โอเคก็นี่นะครับ โมออกมานานแล้วนะตั้งแต่ปี 2010 2011 ได้มั้ง นานแล้วนะภาคนี้เนี่ย นี่นะครับ beam saber ผมก็ทำหักหลุดหายไปนะครับ ไม่เป็นไรนะนานแล้ว <laughs> โอเค อ่ะนี่คือตัวธรรมดานะครับ นี่เทียบกับตัว Pearl Clear Color นะครับ ยืนเทียบกันแบบจะ คิดว่าไงครับตัวไหนสวยกว่ากัน ส่วนตัวผมก็ ชอบสีนี้นะ เพราะว่า คือในแอนิเมชันเนี่ย ตัว Unicorn Gundam เนี่ยเวลามัน กลายเป็นโหมด Destroy เนี่ย มันก็จะเปล่งแสงออกมาจาก Psycho Frame ใช่ไหมครับ แล้ว ตัว Psycho Frame เนี่ยที่อยู่ในเรื่องเนี่ยมันไม่ได้แค่เป็นแสงสีแดงออกมาเฉยๆนะคือข้างในมันจะมีเหมือนแบบ เป็นเม็ดพิกเซลซ่าๆอะไรอย่างเงี้ยครับ อยู่ข้างในสีแดงๆนี่อีกทีหนึ่ง แล้วก็ ด้วยความที่มันเปล่งแสง Psycho Frame ออกมาเนี่ย ไอ้เกราะสีขาวเนี่ยมันก็จะ โดนแสงนั้นไปด้วยมันก็เลยจะออกเป็นสีแบบอมชมพูชมพูนะครับ แบบนี้เนี่ยมันก็จะดูแบบ ตรงกับในแอนิเมชันมากกว่านะครับผม สรุปนะครับสำหรับ Unicorn Gundam ตัวนี้เนี่ย ผมก็ค่อนข้างแนะนำเลยนะครับเพราะว่าด้วยสีสันที่ ดูสวยกว่าตัวปกติค่อนข้างมากนะครับผม แล้วก็เจ้าตัวยูนิคอร์นเนี่ยจัดว่าเป็นลูกรักอันดับต้นๆเลยนะของทางบันไดเขาก็ อย่างที่รู้ๆกันนะครับก็คือแค่ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยออกตั้งกี่เกรดแล้วก็ไม่รู้ High Grade Master Grade Real Grade Perfect Grade โอ้เต็มไปหมด รู้สึกตัวนี้นี่น่าจะเป็นรองแค่ปู่ RX 78 เองนะ ที่แบบ มีมาออกมาหลายรุ่นเหลือเกิน สำหรับคะแนนที่ผมจะให้ตัวยูนิคอร์นตัวนี้นะครับผมให้ที่ 9 คะแนนเลยนะครับ ก็ มีเรื่องแถมอีกเรื่องนึงนะครับก็คือUnicorn Gundam Pearl Clear Color เนี่ยมันมี2แพ็กเกจนะครับก็คือจะมีเป็นแพ็กเกจธรรมดาแล้วก็เป็นแพ็กเกจแบบ Movie Box นะครับ ซึ่งความต่างเนี่ย ของข้างในไม่ต่างกันเลยนะ คือ ประกอบออกมาเนี่ยก็เป็นตัว Unicorn Gundam สีนี้เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ แต่ว่า อาจจะเป็นเรื่องความหายากของกล่องแพ็กเกจก็คืออันนี้เนี่ย จะ วางขายใน เป็นหนังโรง episode ที่ 2 ของ Unicorn Gundam นะครับ ก็คือเขาจะเอาตั๋วเนี่ยไปแลกซื้อได้กล่องนี้มานะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องแพ็กเกจนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยราคาจะถูกกว่ากล่องแบบนี้ เพราะว่ากล่องแบบนี้เนี่ยเหมือนพวกนักสะสมเนี่ยเขาก็ตามเก็บกันนะ ก็มูลค่าของกล่องนี้ก็จะสูงกว่านะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่อยากจะเป็นเจ้าของ Unicorn Gundam ตัวนี้นะครับ ก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 1,200 กว่าบาทนะครับ ก็สามารถไปหาดูได้ตามร้านกันพลาทั่วๆไปนะครับ ถ้าเขามีสต็อกเก็บเอาไว้ หรือจะหาจากกลุ่มตามกลุ่ม Facebook ซื้อขาย Gundam ก็ได้นะครับ ครับผมก็ต้องขอจบการรีวิว Unicorn Gundam ตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ